เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าได้เห็นเครื่องบิน ทำนายว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคมีลาภที่มาจากความเสน่หาของตัวคุณเอง อาจมีข่าวดีจากหน้าที่การงานที่คุณทำ คุณจะได้รับข่าวมงคลซึ่งเป็นเรื่องที่ดีจากญาติพี่น้องที่อยู่ห่างไกล ความรักคนโสดในระยะนี้จะมีคนเข้ามาคุยด้วยเยอะมาก อาจจะปวดหัวหน่อย เพราะว่าคนนี้ก็ดี คนนั้นก็ใช่ ยังไงก็ค่อยๆดู ไม่ต้องรีบร้อน ส่วนคนมีคู่ในช่วงนี้งานอาจจะเข้าได้ ถ้าคุณยังทำตัวแย่ๆ ไม่รู้จักคิด ระวังรักอาจขาดสะบั้นจากความเจ้าชู้และไม่รู้จักพอ ดวงการเงินการงาน การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่มีอะไรต้องห่วงในช่วงนี้ ด้านการงาน คนทำงานประจำ ช่วงนี้ทำอะไรจะมีปัญหาติดติดขัดขัดไม่ราบรื่น ไม่มีอะไรเป็นดั่งใจคุณสักอย่าง ดังนั้นต้องรวบรวมสติเพื่อให้งานที่คุณทำนั้นไม่พลาดจนโดนตำหนิได้ แต่สำหรับคนที่อยากลงทุนทำธุรกิจหรือค้าขายช่วงนี้ถือว่าดี เหมาะมากๆที่จะลงทุน เลขมงคลให้โชค หนึ่งสี่ หนึ่งแปด และ สี่หนึ่งแปด ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ